น้องชัยวัฒน์กับน้องแบมนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวชีวิน isuzu ชุมแพอย่างเป็นทางการนะคะขออนุญาตสอบถามในการมาซื้อรถวันนี้นะคะ น้องชัยวัฒน์ทำไมเลือกเป็นรถ isuzu คะ
เรื่องออปชั่นครับคุ้มค่ากับราคาครับ
วันนี้เราซื้อรถเป็นสเปคอะไรคะ
ตัว ZP ครับ
ผลที่เราเลือกซื้อรถเกียร์ออโต้แล้วก็เป็นเกรดตัวท็อปเลยใน ZP เนี่ยเรามีเหตุผลอะไรที่เราต้องใช้เกียร์ออโต้คะ
เรื่องการเดินทางมีออปชั่นความปลอดภัยเยอะแล้วก็มันคุ้มราคาครับ
ได้ยินว่าศึกษาออปชันนี้รุ่นนี้มานานพอสมควรก่อนที่จะตัดสินใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีความประทับใจยังไงบ้างคะที่เลือกซื้อรถรุ่นนี้ที่ชีวิน isuzu
ความประทับใจเซลล์บอกโปรโมชั่นส่วนลดแล้วก็แนะนำการซื้อรถที่นี่ครับแล้วก็เรื่องเอกสารไม่วุ่นวายเยอะครับแล้วก็เซลล์น่ารักด้วยครับคุ้มค่าครับมีคูปองส่วนลดช่วยแบ่งเบาไปได้ครับ
ทำไมถึงเลือกมาเป็น isuzu คะ
เพราะว่าเรื่องอะไหล่แล้วก็เป็นรถในฝันตอนผมเด็กๆด้วย
ขอ3คำสำหรับความรู้สึกที่เรามีให้กับรถในฝันของเราค่ะ
สวยคุ้มค่าบริการประทับใจ